เนื่องจากว่าบั้งไฟบ่ปลอดภัย
จุดบั้งบุญบั้งบุญ
บรรยากาศบั้งไฟโบกนะครับ
ไปคือนอกเวลาคือไปไกล
บั้งไฟโบกช่างสิงห์ฮะ มันใจหลายบ่นี่
หลายหลาย
<laughs>
ทีนี้จม 3 นิ้วไปเลย 4 นิ้วไปเลย
มันไม่ออก
มันคือออกตำตอกปุ๊กๆ เลยเลย เป็นสิวะ เฮ็ดจนนอนไป ข้างหน้าราคาเนี่ย ต้องใส่ยาวอ่ะ
จุดจนนอนได้ดีกว่า
โอ้ย เบาคือจังกูได้ไป
เอาแม่ จับ จับ จับแม่น่ะ
เอา จับ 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 จับ
บ่ไล่บ่
ในรายการอยู่บ่นี่
บ่ไล่ราคาบ่ ไล่บ่ไฟ 89 89
ห่วย เป็นตัวชูเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
ไปลาน โอ้ ใส่นอก
นี่ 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 นี่
นี่แหละ หาง หางมาข้าง
นี่ นี่ นี่
เป็นบั้งไฟ
อ้าว เบาดีเว้ย
เบาดี เบาดี